It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับผมนะครับช่อง Smart GGeasy นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปครับลงดันนะครับ ผลมืดนะครับนี่ ก็จะมาฟาร์มเงินม่วงนะครับเงินม่วง ผมมี 19,000 นะครับจะมาฟาร์มให้ถึง 20,000 นะครับ ไป มา อู้ ผมว่าการลงดันแบบนี้มันง่ายกว่าการที่เราไปตบเจ้าทะเลนะ เจ้าทะเลถึงมีตัวเดียวแต่เรื่องมันก็เยอะนะ ก็ อุ้ยอ้าวยังเหลืออ้าวยังเหลือมันอยู่แบลอ่ะเข้าไปเข้าไป <laughs> อ่ะ นี่ตีมันตีมันตีมันโอ้โหตัวแตกกระจาย ตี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  อ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห3ตัวแต่ไม่เป็นไรครับไม่ขนามือผมหรอก แหมไม่ขนามือผมหรอกโอ้โหโอ้โหโอ้สตัน เมื่อไหร่ก่อนนี้จะหมดเนี่ย มอนโอ้มอนอยู่ข้างบนมันทำไมมัน warp ไปข้างบนทำไมเนี่ยโอ้ ฮะมอน warp ขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปกันต่อไปนะครับนี่ ไปเคลียร์เกาะ2เรียบร้อยไปเกาะ3กันครับทุกคน โหเกาะ3จะกระสุสารแล้วโอ้โห แต่นะไอ้ลูกกลมๆนี่คืออะไรเนี่ย แจ้งมาเลยครับก็ เฮ้ย ต้องตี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 ต้องรีบ โอ้ my god มา คนใช้ผลสายฟ้าอ่ะไม่เป็นไร อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตีตีตีโอราโอรา โอ้โหมอนเวลโคตรเยอะเลย1,700แต่1,700โดน เลเวล1,350กระทืบ <laughs> ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย การลงในครั้งนี้นะก็เอาเงินม่วงนะไม่ได้ทำอะไรมาก นะครับ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมันเยอะ ต้องเข้าไปแจม นี่จอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจอย นี่ต่อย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 เหลืออีก2เกาะก็จะลงดันเสร็จแล้วอ่ะ ผมว่าดันนี้มันง่ายนะดันเกาะ ดันมืดเนี่ยมันง่ายนะ แต่ผมเสียผลกิโลช่างเถอะ เพราะผมมีผลสายฟ้าแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันก็ไม่ค่อยยากนะมอนเกาะนี้ มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ตรงนี้มอนเยอะตรงนี้โอ้โอ้อ้าวมันเกิดตรงนี้เอ๊ะ เนี่ย มา อุ้ยอุ้ย เปิดเผาเปิดเผาเปิดเผา นี่ อีนาย ทำไมยังไม่หมดอ่ะโอ้โหอยู่นี่เอง จ้าเอ๋เจอเลี้ยวเนี่ยโอ้ นี่นี่นี่ ตัวสุดท้ายแล้วต่อยต่อยต่อยใช่ไหมอ่ะอ่ะ อ้าวอยู่นู่นอ้าวอยู่นู่น อ้าว ตาถั่ว มา เนี่ยด่านนี้มันก็ง่ายๆนะครับ easy easy นะครับ ตรงชื่อช่องของผมเลย easy นะครับ easy มา ตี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  เฮ้ย โอ้โหโคตรอึดนะครับ แถมตีแรงด้วยยกเว้นผมเป็นพระเนี่ย มันว่าอย่าเปิดเผาด้วย อย่าอึดถึกทน ไม่เกรงใจใครอึดถึกทนแบบไม่เกรงใจใครครับนี่ตี เหลือตัวนี้แล้วใช่ไหม โอ้โหแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช้เวลาโคตรนานเลย ต้องมีผลพระอีกต้องมีผลพระตื่นอีกคนมา โอ้ นี่ตรงตายใกล้ตายละใกล้ตายละ อันนี้เกาะสุดท้ายละ เราใช้เวลาไปโคตรเยอะเลยไม่เป็นไรนี่มา เฮ้ยเกาะปราสาทแห่งความมืดวะเฮ้ย โคตรเท่ เกาะปราสาทแห่งความมืด แต่เราก็ ไม่เป็นไรนะครับ บอสเกิดนี่ เปิดเผาเปิดเผาอู้ อู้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  หลบหลบหลบบอสเฮ้ยบอสตกลงไปแล้ว <laughs> บอสตกไปแล้ว เนี่ย มา ตรงนี้มอนเลือดน้อย โอ้โหมอนเทพโอ้โหมอนตีแรงอะเนี่ยโอ้ มอนตีโคตรแรงอะ โอ้ มอนบอสบอสหายไปไหน เอ้าจะบอกนะบอสตายแล้ว จะบอกนะว่าบอสตายแล้ว ฮะบอสตายบอสตาย บอสตายแล้วเหรอ อ๋อยังไม่ตายครับ มันจะมองทั้งหมดเลย <laughs> โอ้ บอสเอาบอสเอาบอสทะลุมาหน้าเฮือ ตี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  ตีตี มันไม่ easy หรอกครับแต่ว่าถึงละเป็นผลพระตื่นนะครับ ก็ลงได้ก็ลงได้ มานี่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 ตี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  ตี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 อู้ มาตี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  โอ้เด็กกระเด็นเลยโอ้ ไปนู่นน่ะ ตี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  ตอนนี้เอาบอสบอสบอสลงมาละ นี่ค่ะโอ้ พายุ สายฟ้า V2 โคตรเท่อะ มา เฮ้ยบอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้ว เงินม่วงเงินม่วงเงินม่วง บอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้วโอ้โห เหลือนิดเดียว โอ้ นี่ โอ้ จัดการจัดการบอสจัดการ แป๊บเดียวบอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว นี่จัดการจัดการ โอ้ ได้แล้วครับ20,000นะครับ ก็คลิปก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ผมไปลงดันไหนหรือว่าตีตัวต่อไปหรือว่าตี อะไรนะครับนั่นนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่า สงสัยอะไรนะก็ ถามมาได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูถึงตอนนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ